ซึ่งปัญหาทุจริตคอร์รัปชันก็เป็นปัญหาเรื้อรังค่ะที่ทำให้ประเทศนั้นติดขัดมาตลอดนะคะ ซึ่งนักการเมืองที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดฐานนี้ สุดท้ายแล้วก็มักจะหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศ และไม่สามารถที่จะนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษได้นะคะ
ครับ
ดังนั้นก็ไม่เป็นที่น่าแปลกใจนะคะ หลายต่อหลายครั้ง มีความพยายามที่จะเสนอเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันให้นำไปสู่กฎหมายที่รุนแรงมากขึ้นนะคะ หน่วยงานยุติธรรมหลายแห่งก็เตรียมที่จะเสนอกฎหมายคดีทุจริตคอร์รัปชันให้ไม่มีอายุความเพื่อที่จะทำให้โทษนั้นสามารถที่จะรุนแรงขึ้น แล้วก็สามารถที่จะตรวจจับได้ในระยะเวลาที่ยาวนานมากขึ้นนะคะ
ครับ
จะไปติดตามรายละเอียดจากรายงานพิเศษนี้ค่ะ
ที่ผ่านมาคดีทุจริตที่ขาดอายุความมักทำให้ผู้กระทำผิดหลุดรอดจากการถูกดำเนินคดีหรือไม่ต้องรับโทษนอกเหนือจากที่ผู้กระทำผิดบางรายหลบหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศจนกระทั่งคดีหมดอายุความโดยเฉพาะนักธุรกิจรายใหญ่หรือนักการเมืองระดับชาติจนมีเสียงเปรียบเปรยว่าคนรวยไม่ต้องติดคุกแม้จะทำผิดแบบโจ่งแจ้งก็ตามเพียงเพราะมีเงินที่จะหลบหนีคดีเพื่อรอเวลาให้คดีหมดอายุความก็สามารถรอดพ้นจากโทษจองจำดังนั้นหน่วยงานด้านยุติธรรมจึงเริ่มมีแนวคิดจะเสนอกฎหมายเพื่อทำให้คดีทุจริตไม่มีอายุความช่วยปิดช่องโหว่ไม่ให้คนทำผิดมีโอกาสหลีกเลี่ยงการถูกลงโทษวิชามหาคุณกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.บอกถึงกฎหมายขยายอายุความคดีทุจริตว่าเป็นแนวคิดของกระทรวงยุติธรรมเพราะต้องการให้คนทำผิดควรถูกลงโทษตามกฎหมาย
มาจากอนุสัญญาที่ว่าด้วยการต่อต้านการทุจริต ของสหประชาชาติที่บอกว่า เรื่องของทุจริตเนี่ยไม่ควรจะมีอายุความหรือให้มีอายุความยาวกว่าปกติ ยาวกว่าคดีปกติอันนี้เป็นข้อเสนอของโลกนะของสหประชาชาติ ครับ ก็ มันเป็นทางเดียวอะเพราะว่ากฎหมายเดิมที่มีอยู่เนี่ยมันเรื่องของอายุความที่จะติดตามเอาตัวมา มันค่อนข้างจะสั้น อันนี้เป็นแนวความคิดของทุกประเทศทั่วโลก
ขณะที่แก้วสรรอติโพธิอดีตสมาชิกวุฒิสภาที่เคยทำหน้าที่กลั่นกรองกฎหมายมองว่าคดีทุจริตหากยิ่งขยายอายุความจะยิ่งทำให้คดีล่าช้าเพราะทำให้เจ้าหน้าที่ขาดแรงกระตุ้นเร่งดำเนินคดีให้คืบหน้า
นะฮะในส่วนตัวผมโดยประสบการณ์เนี่ย ผมว่าปัญหาเรื่องอายุความเนี่ยมัน ไม่ใช่ปัญหาหลัก ถ้าจะเอาเรื่อง ความช้าความเร็วในการดำเนินคดีเนี่ยคดีคอร์รัปชันมันต้องเร็ว นะฮะคุณยิ่งไปขยายอายุความมันการปราบปรามมันยิ่งล้มเหลว นะฮะ มันให้ดีควรแก้กฎหมายด้วยซ้ำไป ถ้าคดีปปช.ขาดอายุความเนี่ย เอาปปช.ออก
ส่วนภาคเอกชนวรวรรณธาราภูมิ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกองทุนบัวหลวงกลับเห็นว่ากฎหมายที่มีอยู่น่าจะเพียงพอแล้ว แต่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติต้องทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา
ปัญหาทั้งหมดเกิดมาจากเรื่องระบบอุปถัมภ์พอมีอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็ลูบหน้าปะจมูกบ้างละหรือว่าลูบหน้าแล้วไปปะแบงค์อันนี้ไม่ทราบนะคะก็เลยทำให้ไม่ทำหน้าที่การยื้อไปแล้วใครจะทำไมล่ะก็ปล่อยให้มันหมดอายุจริงๆนะผลงานที่ควรจะต้องประจานที่สุดในกระบวนการยุติธรรมก็คือว่าการที่มีคนที่หลุดจากคดีเพราะว่าอายุความมันเกินนะซึ่งประเด็นไม่ได้อยู่ที่อายุความประเด็นอยู่ที่ว่าไอ้ก่อนหน้านั้นน่ะทำไมคนทำหน้าที่ไม่ทำ พี่คิดว่ากฎหมายในความเห็นส่วนตัวคือเพียงพอแล้วอยู่ที่ว่าคนไม่ยอมทำมากกว่าค่ะ
เสียงสะท้อนจากหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องอย่างน้อยก็ทำให้รู้ว่าการแก้กฎหมายไม่ว่าจะกี่ร้อยฉบับ แต่หากการบังคับใช้ไม่มีประสิทธิภาพก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะอำนาจของฝ่ายตรวจสอบปัจจุบันมีเพียงพอแล้ว ขาดแค่การบริหารจัดการและการร่วมมือทำงานอย่างบูรณาการของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมเท่านั้น Now 26 รายงาน